วรากับพุทธ พวกเขาทั้งสองแต่งงานกันมาได้2 ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ทั้งสอง มีลูกที่น่ารักคนหนึ่งเป็นลูกสาว น้องเนยคือชื่อลูกสาวของทั้งสอง น้องเนยอายุได้ขวบกว่า น้องเนยเป็นเด็กน่ารักมาก พุทธเขาทำงานคนเดียว เขาไม่ได้ให้ภรรยาของเขาไปทำงานด้วย เพราะต้องดูแลลูกสาว น้องเนยกำลังน่ารักเลยทีเดียว พุทธเมื่อถึงเวลาเลิกงาน เขาจะรีบกลับมาบ้านเลยทันที เพราะเขาคิดถึงลูกสาวของเขามาก วันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่พุทธเลิกงานแล้ว เขาก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้านของเขากำลังขับรถตามทางมาเรื่อยๆ พุทธก็ได้เจอเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น มีรถชนกันที่ข้างทาง พุทธก็เลยจอดรถลงไปดู พวกคนแถวนั้น พากันยืนมุงดูไม่ได้ช่วยอะไรคนที่บาดเจ็บเลย พุทธทั้งคิดถึงลูกสาว แต่อีกใจหนึ่ง เขาก็เป็นห่วงผู้บาดเจ็บด้วย เขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เขาก็เลยช่วยอาสา ขับรถ พาคนบาดเจ็บคนนั้นไปที่โรงพยาบาล ส่วนวรานั้นเมื่อเห็นสามีของเธอกลับบ้านไม่ตรงเวลา เขาก็เป็นห่วง วราก็เลยหยิบมือถือเพื่อโทรหาสามีของเธอทันที แต่พุทธไม่ได้รับสาย เพราะเขาไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์ของเขาเอาไว้ และอีกอย่าง เขากำลังช่วยคนบาดเจ็บอยู่ ก็เลยไม่ได้ยิน วราใจคอไม่ดีเลย มองหน้าลูกสาวของเธอ ลูกสาวก็นั่งเล่นกินขนม ยังไม่รู้ประสีประสาอะไรเลย วราคิดในใจว่า หรือว่าเขาจะทำโอที แต่เธอไม่คิดแบบนั้น ถ้าสามีของเธอทำโอที เขาก็จะโทรมาบอก แต่หลังๆมานี่ เขาไม่ค่อยทำโอทีหรอก เพราะเขาคิดถึงลูกของเขานั่นเอง วราก็ยิ่งใจคอไม่ดี เธอเดินวนเวียนกลับไปกลับมาไม่รู้จะทำยังไง มองโทรศัพท์ก็ไม่เห็นสามีของเธอโทรกลับมาเลย พุทธพาผู้หญิงคนนั้นส่งโรงพยาบาลจนถึงที่ เขาก็ยังไม่รีบกลับ เขาก็นั่งรออยู่ข้างนอก เพราะดูท่าทางผู้หญิงคนนั้น จะไม่มีญาติคนไหน มาตามหาเธอเลย พุทธเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เขายังไม่ได้โทรบอกภรรยาของเขา พอคิดได้ดังนั้น เขาก็หยิบมือถือ แล้วก็โทรหาภรรยาของเขาทันที วลาดีใจมาก เมื่อเห็นชื่อของสามีของเธอขึ้นมาในโทรศัพท์ เธอรีบรับสายทันที พุทธคุณอยู่ที่ไหนเหรอ ฉันใจคอไม่ดีเลย วลาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะ ฮะ อะไรเหรอคะ คุณอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ คุณใจเย็นๆนะ ผมไม่ได้เป็นไรหรอก ผมช่วยคนบาดเจ็บ ดูแล้วเขาไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ผมก็เลยรู้สึกสงสาร คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเขากำลังหาหมออยู่ เดี๋ยวผมรับเขากลับบ้านแล้ว ผมก็จะกลับไปบ้านนะ ค่ะ คุณดูแลตัวเองด้วยนะคะ พุทธ วลาเป็นห่วงคุณค่ะ ไม่เป็นไรหรอก แล้วลูกล่ะ ลูกหลับไปแล้วค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ดูแลลูกนะ ค่ะ พุทธ แล้วคุณรีบกลับมาล่ะ ครับครับ โอเค จากนั้นพุทธก็วางสายไป คุณหมอเดินออกมา จากในห้องฉุกเฉินที่ช่วยผู้หญิงคนนั้น พุทธเดินออกไปหาคุณหมอทันที คุณหมอครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ คุณเป็นญาติของเขาเหรอ เปล่าหรอกครับ ผมไม่เห็นมีญาติพี่น้องของเขามาช่วย ผมก็เลยช่วยพาเขามาหาหมอนี่แหละ อ้าวเหรอ แล้วคุณรู้จักญาติพี่น้องเขาหรือเปล่าล่ะ ไม่เลยครับ ผมไม่รู้จักเลย แล้วอาการของเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ เขาพ้นขีดอันตรายแล้วล่ะ แต่ว่า ต้องรอเอ็กซเรย์ก่อน ว่าสมองของเขาน่ะ กระทบกระเทือนไหม ขอบคุณมากนะครับคุณหมอ แล้วผมเข้าไปเยี่ยมเขาได้ไหม อ๋อ ได้ครับ จากนั้นพุทธก็เข้าไปเยี่ยมผู้หญิงคนนั้น พุทธมองดู ผู้หญิงคนนั้นอายุคงจะประมาณ20 กว่าๆหน้าตาของเธอยังดูเด็ก พุทธรู้สึกว่า เธอน่าสงสารมาก นี่ญาติพี่น้องที่ไหนคงไม่รู้ละสิ ว่าเธอได้รับบาดเจ็บ เธอโดนรถเฉี่ยวนั่นเอง พุทธมองดูหน้าหญิงสาว มองดูที่มือ เขาก็ดิกมือขึ้นมา คุณครับ คุณเป็นยังไงบ้างครับ พุทธรีบถามหญิงสาวคนนั้นออกไป หญิงสาว มองขึ้นข้างบน แล้วก็มองมาที่พุทธ เธอทำหน้านิ่งเฉย คุณครับ คุณเป็นยังไงบ้าง พุทธถามเธออีกที หน้าตาของเธอดูเม่อๆ ฉันอยู่ที่ไหนเหรอคะ ผู้หญิงคนนั้นถามพุทธออกไป คุณอยู่ที่โรงพยาบาลครับ คุณโดนรถเฉี่ยว ผมก็เลยพาคุณมาหาหมอนี่แหละ แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ ผมเลิกงานมาแล้ว ผมมาเจอเหตุการณ์ ผมก็เลยช่วยคุณนี่แหละ แล้วคุณมีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่าล่ะ ผมจะช่วยติดต่อให้ หญิงสาวคนนั้นทำหน้าเศร้า น้ำตาของเธอไหลซึมออกมา เธอคิดอะไรไม่ออกจริงๆ เธอหลับตาลงลำเลียงเหตุการณ์ สมองเธอก็เลยเริ่มทำงาน เธอลำดับเหตุการณ์ว่า ตอนนั้น สามีของเธอไล่เธอออกจากบ้าน เพราะเขาบอกว่า เธอไปมีผู้ชายอื่น แต่เธอไม่ได้เป็นแบบที่เขาว่าหรอก เขาเข้าใจผิด แต่เขาไม่ฟังเสียงเลย เขาไล่เธอออกจากบ้านมา เธอก็ไม่รู้จะทำยังไง เธอก็เลยเดินออกจากบ้าน ขณะที่เดินออกมานั้น อยู่ดีๆ เธอก็วูบลง แล้วรถก็วิ่งมาเฉี่ยวเธอพอดี เธอลำดับเหตุการณ์แล้ว เธอลืมตาขึ้นมา คุณครับ คุณเป็นยังไงบ้าง พุทธถามเขาออกไป จากนั้นหญิงสาวคนนั้นก็เลยเล่าให้พุทธฟัง พอพุทธได้ยินที่เธอเล่าจนหมดแล้ว เขาก็เกิดความสงสาร เธอบอกกับเขาว่า ญาติพี่น้องของเธอก็ไม่มี ไม่รู้เธอจะไปพึ่งพาใคร พุทธเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาก็เลยถามเธอไปว่า แล้วต่อจากนี้คุณจะไปยังไงเหรอครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าจะไปยังไง คุณหมอบอกว่า สมองของคุณโดนกระทบกระเทือน คุณหมอจะเช็คสมองคุณอีกครั้งเหรอคะ แต่ที่ผมดู คุณก็จำอะไรได้หมดนะ สงสัยจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ก็ให้คุณหมอตรวจบ้างแหละ เราจะได้แน่ใจว่าคุณปลอดภัยจริงๆ ค่ะ แล้วนี่ คุณเฝ้าฉันตลอดคืนเหรอคะ ใช่ครับ ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เราคนไทยด้วยกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แล้วคุณไม่กลับบ้านเหรอคะ ผมอยากดูให้แน่ใจก่อน ว่าคุณปลอดภัยแล้ว แต่ทีนี้ คุณน่ะ ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ผมจะกล้าปล่อยคุณไว้ที่นี่อย่างนั้นเหรอ พุธบอกกับหญิงสาว คุณครับ คุณชื่ออะไรเหรอครับ ดิฉันชื่อนิวค่ะ ผมชื่อพุธนะ ค่ะ คุณพุธ คุณพุธคะ คุณยังไม่มีครอบครัวเหรอคะ ผมมีครอบครัวแล้วครับ ผมมีลูกสาวคนหนึ่ง ปกติแล้วเลิกงาน ผมก็รีบกลับบ้านทุกวันแหละ แต่วันนี้ผมมาเจอคุณได้รับบาดเจ็บ ผมก็เลยต้องช่วยคุณก่อน แต่ผมโทรไปบอกภรรยาของผมแล้วล่ะ หญิงสาวทำหน้าเศร้า ฉันเป็นภาระของคุณจริงๆเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ แล้วคุณคิดว่าคุณจะเอายังไงต่อล่ะ ถ้าคุณออกจากโรงพยาบาลแล้ว ดิฉันก็คิดไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะทำยังไง พุธนิ่งคิด เขาจะทำยังไงดีนะ ถึงจะช่วยผู้หญิงคนนี้ ดูท่าทางแล้ว เธอเป็นคนที่น่าสงสารมาก พุธเมื่อคิดอะไรออก เอางี้ไหมล่ะครับคุณ ถ้าคุณยังไม่รู้จักที่จะไปไหน ผมจะพาคุณไปที่บ้านของผม แต่ถ้าคุณอยากจะทำงาน ผมมีงานให้คุณทำนะ เหรอคะ คุณจะให้ดิฉันทำงานอะไรเหรอคะ คือว่า ผมอยากจะให้คุณน่ะ ช่วยงานบ้านของผมเล็กๆน้อยๆ ดูแลลูกของผม ช่วยภรรยาของผม คุณพอจะทำได้ไหมล่ะ นิวยิ้มให้กับเขา ได้ค่ะ ดิฉันทำได้ ขอบพระคุณคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยดิฉัน ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวถ้างั้น ให้หมอใหญ่มาตรวจคุณอีกที ถ้าเขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว คุณก็กลับบ้านไปพร้อมผมเลยนะ ค่ะ งั้นคุณพักผ่อนเถอะ ผมจะไปนั่งรอข้างนอก รอให้หมอใหญ่มาตรวจ เราค่อยกลับบ้านกัน ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จากนั้นพุธก็ออกไปนั่งรอเธออยู่ข้างนอก เมื่อหมอใหญ่เข้ามาตรวจ แล้วก็พาเธอไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้ว หมอใหญ่ก็บอกกับพุธว่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ คุณพาเธอกลับบ้านได้ ไปรับยาก่อนนะ ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ จากนั้นพุทธก็ไปรับยาให้กับเธอ แล้วก็พาเธอไปที่รถของเขา ระหว่างทางที่ขับรถไปนั้น พุทธยังไม่ได้บอกภรรยาของเขาเลยว่า จะพาผู้หญิงคนนี้กลับบ้านไปด้วย พุทธคิดในใจว่า วลาคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก เมื่อเล่าความจริงให้เธอฟัง เพราะเขารู้ว่า ภรรยาของเขานั้น เป็นคนใจบุญคนหนึ่ง ไม่นานนัก ทั้งสองก็ขับรถมาถึงบ้าน ของพุทธ พุทธพยุงหญิงสาวคนนั้นเข้าไปในบ้าน ส่วนวลากำลังหลับอยู่ พอได้ยินเสียงรถสามีของเธอจอด เธอก็รีบเปิดห้องออกมาหาเขาทันที พอเธอเห็น พุทธสามีของเธอพยุงหญิงสาวเข้ามาในบ้าน เธอก็แทบช็อก พุทธ นี่มันหมายความว่ายังไงคะ วลา ฟังผมพูดก่อนนะ วลาเงียบ จากนั้นพุทธก็พาหญิงสาวคนนั้นเข้าไปนั่งที่โซฟา วลา คุณฟังผมนะ ผมไม่ได้โทรบอกคุณ ผู้หญิงคนนี้น่ะ ที่เขาโดนรถเฉี่ยว เขาไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน ผมสงสารเขา ผมก็เลยคิดว่า จะพาเขามาช่วยงานคุณที่บ้าน ดูแลบ้านของเรา ช่วยคุณดูแลลูก ผมคิดว่า เราน่าจะช่วยเขานะ วลานิ่งคิดสักพัก เธอมองดูหญิงสาวคนนั้น ตาสองตาประสานกัน ผู้หญิงคนนี้ อายุน้อยกว่าเธอมาก หน้าตาของเธอดูสวย ผิวพรรณดี ใจหนึ่งเธอก็อยากช่วยผู้หญิงคนนี้ แต่อีกใจหนึ่งเธอคิดไปไกลว่า ผู้หญิงคนนี้ จะมาทำให้ครอบครัวของเธอ ปั่นป่วนหรือเปล่านะ เธอก็เดาไม่ออก ในเมื่อสามีของเธอ ยอมรับ แล้วก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ไว้ใจได้ เธอก็ไม่น่าจะขัดใจเขา แต่ในใจอีกแง่หนึ่ง เธอเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ ไม่กล้าบอกสามีของเธอ นะครับ วลา ช่วยเขาก่อนเถอะ เขาโดนสามีของเขาไล่ออกจากบ้านมา เขาก็เลยโดนรถเฉี่ยว ไม่มีที่จะไป คิดเสียว่าเราทำบุญก็แล้วกันนะ และอีกอย่างคุณก็จะได้มีผู้ช่วย ช่วยงานคุณไงล่ะ ก็ได้ค่ะพุทธ แล้วคุณจะให้เธอพักที่ไหนล่ะ ก็ห้องนั้นไง ห้องอยู่ติดกับเราน่ะ ถ้างั้น วลาไปดูความสะอาดก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณนั่งเป็นเพื่อนเธอที่นี่แหละ ครับ จากนั้นวลาก็เดินไปที่ห้องห้องนั้น เธอสอดส่องสายตาดูรอบๆ ก็ไม่ค่อยสกปรกสักเท่าไหร่ แค่ปัดๆ กวาดๆนิดนึงก็อยู่ได้แล้ว จากนั้นเธอก็ออกมาหาสามีของเธอ และก็บอกกับเขาว่า พุทธคะ วลาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ พาเธอไปพักเถอะ หรือจะให้วลาพาไป ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะพยุงเขาไปเอง วลานิ่ง เธอคิดอยู่ในใจว่า เขาเป็นผู้ชาย ผู้หญิงคนนั้นล่ะ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เขาก็พยุงเธอเข้าไปในห้อง2 ต่อ 2แต่เวลาก็เชื่อใจสามีมาตลอด เพราะเขาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นมาให้เธอได้คิดหนัก เขาเป็นคนดีมาตลอด เธอเองก็ไว้ใจเขา แต่ตอนนี้ จิตใจของเธอสับสน แต่เธอก็คิดในใจว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เธออาจจะคิดไปเองก็ได้ เธอบอกกับตัวเอง จากนั้นพุทธก็พาผู้หญิงคนนั้นเข้าห้องไป คุณครับ คุณพักที่นี่นะ ห้องอาจจะคับแคบไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดิฉันอยู่ได้ ขอบคุณคุณมากนะคะ ดิฉันเกรงใจคุณกับภรรยาของคุณมากค่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ภรรยาของผมน่ะเป็นคนใจบุญ เขาวางนิวลงบนเตียงตรงนั้น นิวยังขาเก็บอยู่ เดี๋ยว คุณห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะ คุณก็ไปอาบน้ำพักผ่อน เดี๋ยวผมจะไปเอาชุดภรรยาของผมมาให้คุณใส่ก่อนนะ พรุ่งนี้ค่อยหาชุดใส่ ขอบคุณคุณมากนะคะ ครับ จากนั้นพุทธก็เดินออกจากห้องของเขาไป ส่วนนิวนั้นมองตามหลังเขาไปอย่างสุดสายตา นิวนั้นมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้อบอุ่นมาก นี่ถ้าเป็นสามีของเธอคงจะดีไม่น้อย แต่เขามีภรรยาแล้ว แล้วก็มีลูกอีกซะด้วย เธออย่าคิดเรื่องแบบนี้เลย ที่เธอถูกสามีไล่ออกจากบ้านมาก็เพราะเรื่องแบบนี้ อันที่จริงแล้ว เธอโกหกเขาไปว่า เธอไม่ได้มีอะไรกับผู้ชายคนอื่น แต่ที่จริง เธอน่ะ มีผู้ชายมาหาถึงที่บ้าน ผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนเก่าของเธอเอง เธอไม่กล้าบอกเขาหรอก เดี๋ยวเขาจะคิดมาก หาว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่นิวมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมาก เธอแอบอมยิ้มอยู่ในใจ นิวเข้าไปอาบน้ำ ขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้น พุธก็เปิดประตูเข้ามา เขาเอาชุดมาให้กับนิวนั่นเอง คุณนิวครับ คะ ผมเอาชุดภรรยาของผมมาให้คุณนา เหรอคะ ถ้างั้น คุณรอนิวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกไป นิวมีเรื่องจะคุยกับคุณค่ะ ครับ จากนั้นนิวก็อาบน้ำเสร็จ นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเดินออกมาข้างนอก พุธมองออกไปเจอพอดี เขาก้มหน้า ไม่กล้ามองนิว ที่นุ่งผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว เดินเข้ามาหาเขา คุณนิวครับ คุณใส่เสื้อผ้าก่อนสิ คุณค่อยเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟัง ค่ะ นิวร้อนค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ นิวบอกกับพุธไป ขณะที่เธอมานั่งเบียดเบียดกับเขา พุธขยับออกนิดนึง คุณพุธคะ ครับ คุณนิวมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอ คือว่า นิวน่ะ กลัวค่ะ นอนอยู่คนเดียว คุณพุธอยู่เป็นเพื่อนนิวได้หรือเปล่าคะ คือว่า นิวไม่ได้ให้คุณอยู่จนถึงเช้าหรอกนะคะ อยู่เป็นเพื่อนนิว จนนิวหลับก่อนได้ไหมคะ คิดซะว่า ช่วยนิวเถอะค่ะ นิวไม่เคยนอนอยู่คนเดียวแบบนี้ นิวกลัวค่ะ พุธมองหน้าหญิงสาว เธอยิ้มหวานให้กับเขา เขาอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองดูหน้าอกของเธอ ที่นุ่งผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียว พุธถึงเขาจะมีลูกมีเมียแล้ว แต่เขาก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูน เขากลืนน้ำลายลงท้อง อย่างเก็บอารมณ์ไม่ได้ นิวยิ้ม แล้วก็สบตาเขา คุณพุธคะ เดี๋ยว นิวใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ คุณนั่งรอตรงนี้ก่อน ครับ พุธพูดเหมือนคนละเมอ นิวใส่เสื้อผ้าอยู่ตรงหน้าพุธตรงนั้น โดยไม่อายสายตาของพุธเลย พุธไม่กล้ามองเธอเต็มๆ แต่ก็อดไม่ได้ ที่จะมีหางตา เหลือไปชำเลืองมอง นิวที่กำลังเปลี่ยนชุด อยู่ตรงนั้น พอเธอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย เธอก็มานั่งข้างๆเขา แล้วเธอก็ขึ้นไปนอน แล้วเธอก็บอกกับพุทธว่า คุณพุทธคะ อย่าเพิ่งรีบกลับเลยนะคะ คิดซะว่า สงสารนิวเถอะค่ะ นิวกลัวค่ะ เวลาเธอรู้สึกไม่สบายใจเลยที่สามีของเธอเอาชุดมาให้ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ยังไม่รีบกลับไปห้อง เธอรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ เธอก็เลยแอบตาม เดินย่อง มาที่ห้องของผู้หญิงคนนั้น เธอแนบหูฟังว่าสองคนนั้นเขาจะคุยอะไรกัน คุณพุทธคะ แล้วภรรยาคุณไม่ว่าเหรอคะ ที่มาอยู่ห้องของนิวน่ะ ผมบอกเขาว่า ผมเอาชุดนอนมาให้คุณ แล้วผมก็จะรีบกลับ วราได้ยินทุกอย่างที่ทั้งสองคนคุยกัน เธอก็เลยฟังต่อไปว่า แล้วภรรยาของคุณ ไม่หึงหวงคุณบ้างเหรอคะ เขาคงจะไม่หึงหวงหรอก เพราะภรรยาของผมเขาเชื่อใจผม แล้วคุณน่ะ เชื่อใจได้จริงๆเหรอคะ เมื่อเวลาได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้สึกโมโห เธอคิดในใจว่า ผู้หญิงคนนั้นคงจะยั่วยวนสามีของเธอ เธอก็เลยแอบฟังต่อไปเรื่อยๆ ผมกับภรรยาน่ะ ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมา คุณอย่าพูดแบบนี้เลยครับ ถ้าภรรยาของผมมาได้ยินเข้า มันจะไม่ดีกับตัวคุณนะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้ คุณก็อย่าไปพูดให้ภรรยาคุณฟังสิคะ นะคะ คุณพุธ นิวไม่พูดเปล่าๆ เธอโอบกอดพุธเอาไว้ในอ้อมกอดของเธอ แล้วดึงพุธลงไปนอนข้างๆเธอ คุณนิวครับ คุณอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่ดีหรอก ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณถึงคิดว่าไม่ดีล่ะ นิวน่ะ ยังสาวยังสวยกว่าภรรยาของคุณอีก คุณนิวครับ ผมเตือนคุณแล้วนะ ว่าคุณจะทำแบบนี้ นิวไม่ฟังเสียงของพุธ เธอจูบไปที่ปากของเขา พุธพยายามผลักเธอออก เมื่อเวลายืนฟังอยู่ข้างนอก เธอคิดว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับพุธสามีของเธอแน่นอนเลย เธอก็เลยผลักประตูเข้าไป หยุดนะ นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกัน วลา คุณเข้ามาที่นี่ยังไงกัน วลาได้ยินหมดแล้วค่ะ พุธ ผู้หญิงคนนี้น่ะ เป็นงูเห่า คุณเอางูเห่าเข้ามาไว้ในบ้านของเราจริงๆ นิวนั้นตกใจมาก คิดไม่ถึงว่า วลาจะแอบมาได้ยินเธอคุยกับพุธแล้วก็เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้น ว่าไงล่ะหล่อน เธอน่ะ เตรียมเก็บข้าวของออกจากบ้านฉันไปเลยนะ ฉันไม่เลี้ยงไว้หรอกนะงูเห่า ฉันกับสามีของฉันน่ะ อยู่ด้วยกันมาจนมีลูกคนหนึ่งแล้ว ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลย พอเธอเข้ามาในบ้าน บ้านของฉันก็ปั่นป่วน พุทธคะ คุณไม่ต้องขอร้องฉันหรอกนะคะ ฉันไม่เก็บผู้หญิงคนนี้ไว้หรอก พุทธเดินออกมาหาภรรยา วลา คุณใจเย็นๆก่อนสิ ผมไม่ได้มีอะไรกับเขานะ ฉันรู้ค่ะ แต่ถ้าฉันเข้ามาไม่ทันล่ะ คุณกับนางคนนี้ก็คงจะมีอะไรกัน ผมไม่หรอก ผมรักคุณมากนะวลา คุณต้องเชื่อใจผมสิ ถ้าอยากจะให้วลาเชื่อใจคุณ ก็ให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านเราไปซะ พุทธหันหน้าไปมองผู้หญิงคนนั้น ด้วยสายตาที่ไม่ค่อยพอใจนัก ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ผมช่วยคุณแท้ๆ คุณก็ยังทำตัวแบบนี้ ไอ้ที่คุณเล่าให้ผมกับภรรยาฟังน่ะ คงเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ถ้างั้น พรุ่งนี้คุณเตรียมตัวเก็บข้าวของออกจากบ้านผมไปซะ ไปวลา เราออกไปข้างนอกกัน คืนนี้คุณพักที่นี่ก่อน พรุ่งนี้คุณก็เตรียมตัวเดินทางเลย พุทธบอกกับนิว จากนั้น พุทธก็จูงวลาออกไปข้างนอก พอไปถึงในห้องอยู่2 ต่อ 2แล้ว วลา คุณเชื่อใจผมใช่ไหม ค่ะ ถ้าวลาไม่ได้ยินกับหู วลาก็คงจะไม่เชื่อหรอกค่ะ ผมก็บอกเขาไปแล้ว จากนั้นทั้งสองก็พากันนอนหลับพักผ่อน วลาคิดอยู่ในใจว่า เธอรักสามีของเธอมาก สามีของเธอก็รักเธอมากเช่นกัน พอรุ่งเช้า นิวตื่นขึ้นมา เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านหลังนั้น เธอทำหน้าละห้อย แล้วก็เดินมาหาพุทธกับวลาที่นั่งอยู่ตรงนั้น คุณพุทธคะ คุณวลาคะ นิวต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่ทำเรื่องให้พวกคุณไม่สบายใจ งั้นนิวลาละค่ะ วลามองหน้าหญิงสาว อันที่จริงแล้ว เธอน่ะ ถ้าทำตัวดีๆ เธอก็จะอยู่ต่อที่นี่ต่อไปได้ แต่นี่ ยังไม่ชั่วข้ามคืนเลย เธอก็ทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงซะแบบนี้ ขอให้เธอโชคดีนะ ค่ะ นิวครับ คุณอย่าหาว่าผมกับภรรยาของผม ใจดำเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่ที่นี่ต่อ ครอบครัวของเราคงจะอยู่อย่างไม่มีความสุข ผมขอให้คุณโชคดีนะ ผมไม่รู้หรอกว่าที่คุณเล่าให้ผมฟังน่ะ เป็นความจริง คุณอาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ก็ได้ นิวก้มหน้านิ่ง ไม่พูดอะไรเลย งั้น นิวลาพวกคุณก่อนนะคะ เธอยกมือไหว้แล้วก็เดินจากพวกเขาไป พุธและวลายืนมองหญิงสาว ในใจของพวกเขาก็แอบสงสารเธออยู่เหมือนกัน แต่เธอทำตัวของเธอเอง เมื่อนิวออกไปจากบ้านของพวกเขาแล้ว พุธก็บอกกับภรรยาว่า วลาครับ ต่อไปนี้ ผมจะไม่ช่วยคุณแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว มีอะไรผมก็จะปรึกษาคุณก่อน ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ไม่ปรึกษาคุณ วลายิ้มให้กับสามีของเธอ แล้วก็บอกเขาไปว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะพุธ วลาน่ะให้อภัยคุณค่ะ เพราะคุณไม่เคยมีประวัติทำให้วลาเสียใจเลย คุณรักครอบครัว รักลูก วลารักคุณค่ะ เขาดึงภรรยาของเขาเข้ามาในอ้อมกอดของเขา แล้วก็บอกกับภรรยาไปว่า ผมจะไม่มีใครมาแทนที่คุณได้แน่นอน ผมสัญญา ค่ะ วลาเชื่อใจคุณค่ะ น้องเนยเดินออกมาพอดี น้องเนยเดินเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ พุธอุ้มลูกสาวเอาไว้ แล้วก็บอกกับลูกสาวไปว่า น้องเนย หนูรู้ไหม หนูคือยอดดวงใจของพ่อกับแม่เลย น้องเนยยิ้มให้พ่อกับแม่อย่างมีความสุข ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ